สมัครเองได้เลย แล้วก็อัปโหลดเองได้เลย
สวัสดีพี่น้อง <laughs> นี่ ถ้าเฮาสมัครนี่ ถ้าเฮาถ่ายวิดีโอนี่ มันจะขึ้นเป็นสีแดงๆ เห็นบ่ เออ นี่ แล้วเวลามันสิเดิน เห็นบ่ นี่ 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 เออ นี่คือการกดถ่าย เออ นี่เบิ่งโลดนี่
ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะซูมหน้าจอไม่ได้ครับ
นี่คือเฮากำลังบันทึกอยู่นี่ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกนะคะ กับแอ้ว บ้านชาติ มื้อนี้มาสอนหมู่ เพิ่นว่าเพิ่นจะเปิดช่องยูทูบเนาะ สิลองเบิ่งว่าซั่นเพิ่นว่า ค่ะ มีคนติดตามหลาย เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสวนเกษตรเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง
พี่งามสม สวัสดีครับ แล้วก็น้องบัสซ่า เพราะ CPM ค่า CPC CPM เนี่ยผมไม่เคยสนใจมันเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นค่าที่เราไม่สามารถไปทำอะไรมันได้อยู่แล้วครับผม
เบิ่งจอโทรศัพท์เจ้าไป จะอย่ามาถามข่อย เบิ่งวิธีการเฮ็ด
บ่ได้เบิ่งได้เนาะ
มาเลย มาเริ่มลุยกันเลยนะครับ
ว่าทำเป้าหมาย
ว่าขั้นตอนแรกเนี่ย การตั้งเป้าหมายนี่มันมีอะไรบ้างครับผม ผมสรุปมาให้แบบชัดๆ ตรงประเด็นเลยนะครับว่า เป้าหมายของการทำ YouTube มีอยู่ 3 ข้อนี้ครับผมนะครับ ให้แต่ละท่านนะครับ
เบิ่งไป เบิ่งไป
ดีๆ นะครับ ว่าเราจะทำวิดีโอลง YouTube เพื่อเป้าหมายอะไรครับผม เป้าหมายแรกครับ แหม ผมซูมเข้าไปชัดๆ เลยคือ ถ้าใครต้องการที่จะทำวิดีโอลง YouTube โดยต้องการหารายได้จาก AdSense อย่างเดียวก็ทำได้ครับ ซึ่งมันก็จะมีหลักมีกลยุทธ์ของมันอยู่นะครับ แต่ผมจะไปขยี้ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับ อันนี้คือเป้าหมายแรกนะครับ ใครสนใจในการหารายได้จาก AdSense นี่ ซึ่งผมขอยืนยันนอนยันเลยครับว่ามันได้รายได้จริงๆ ครับผม ไม่ได้เป็น MLM ไม่มีการหลอกลวง เพราะว่าผมได้ทุกเดือนนะครับผม แต่ผมไม่บอกนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับนะ แต่ผมได้ทุกเดือนจริงๆ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นรายได้ที่ผมคิดว่าดีอีกทางหนึ่งครับ เพราะว่ามันเป็น passive income ครับ เรายิ่งทำวิดีโอลงไปเยอะ รายได้มันก็จะค่อยเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ครับผม เรียกได้ว่ามันเป็นกระเป๋าเงินอีกใบหนึ่งให้กับเราในทุกๆ เดือนเลยนะครับ ในส่วนนี้
เห็นงัวน้อยบ่
นะครับ อันนี้ถ้าใครสนใจนี้อยู่ก็
ถ่ายงัวน้อยพี่
เดี๋ยวถ่ายอยู่
นะครับว่าต้องการหารายได้จาก AdSense นะครับ
30,000
โอเค
จักบาทนี่
30,000
มีว่า 30,000 โอ้ย แพง
ไม่แพงหรอก
อะไรเนี่ย ภาษา
ขายแล้ว
บอกว่าการ
ขายให้ไผ
ก็จะขายไม่แพงหรอก
ขายให้ไผ 30,000
คันแพงเขาว่าไม่ได้ขาย นี่ขายคือไม่แพง
โอ้ย กูขายใน 20,000 ซ้ำนี่
ไม่
เป็นเป้าหมายที่
กูขาย 20,000
การทำวิดีโอลง YouTube คืออันนี้ครับ คือการขายสินค้าหรือบริการครับ เราจะเห็นบ่อยๆ นะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีนะพี่น้อง
ถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยเราจะเห็นเยอะ